بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله เราได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับจัมอุลมุซักกัรซาลิมซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทของ พหูพจน์ในภาษาอาหรับ ประเภทที่สองตอนนี้เราจะพูดถึงประเภทที่สองประเภทที่สองก็คือจัมอุลมุอันนะซิซาลิม เป็นพหูพจน์ประเภทหนึ่งคำนิยามของมันก็คือ เป็นคำที่ให้ความหมายว่าเป็นพหูพจน์ ด้วยการเพิ่มอลิฟกับตา เป็นคำที่ให้ความหมายถึงจำนวนสามขึ้นไปเพราะเพิ่มอลิฟกับตา นี่คือคำนิยามของมันหรือตะอาริฟของมัน มันให้ความหมายพหูพจน์หรือไม่ให้ความหมายพหูพจน์เพราะมีอลิฟตาก็แสดงว่าเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมนะ เพิ่มอลิฟตาเมื่อเราพูดว่าเพิ่มแสดงว่าตอนมันเป็นมุฟรัดตอนมันเป็นเอกพจน์มันไม่มีอลิฟตา พอมันเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมมันเพิ่มอลิฟตาก็แสดงว่านั่นแหละจัมอุลมุอันนัสซาลิมแท้ๆอ่า อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นมุมินาต มุมินาตมีอลิฟตา ตอนมันเป็นเอกพจน์คืออะไรล่ะ ตอนมันเป็น ตอนมันเป็นเอกพจน์มันมันมีรูปร่างยังไงมุมินะมุมินะตุนหรือมุมินะ มุมินะอ่า มีอลิฟตาไหมไม่มี พอแปลงมาเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมก็เอาตัดตัวตานั้นออกไปก็ใส่อลิฟตาตัวตามาปุตะเราตัดออกไปก็เพิ่มอลิฟตาก็เป็นมุมินาต ตัวอย่างอื่นอีกอย่างเช่นไซนาบาตไซนาบาต ไซนาบาตให้ความหมายว่าคนที่ชื่อไซนับสามคนขึ้นไปนั่นคือความหมายไซนาบาต เดิมเดิมมันตอนมันเป็นเอกพจน์รูปร่างมันเป็นยังไงก็คือไซนับ ไม่มีอลิฟตาเดิมเดิมไม่มีอลิฟตาแต่ว่าเมื่อเพิ่มอลิฟตามันให้มันก็ให้ความหมายเป็นพหูพจน์ก็แสดงว่าคำว่าไซนาบาต เราเรียกว่าจัมอุลมุอันนัสซาลิม นี่คือจัมอุลนี่คือจัมอุลมุอันนัสซาลิมแท้ๆต้องอย่างนี้ ต้องให้ความหมายว่าเป็นพหูพจน์ด้วยการเพิ่มอลิฟตาให้ต้องจำให้ดีแล้วเรามาดูคำที่มันดูเหมือนจะคล้ายคลึงกับจัมอุลมุอันนัสซาลิมแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ ทำไมเราจึงกล้าตัดสินว่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ตรงกับคำนิยามที่เราพูดถึงเมื่อกี้ ฉะนั้นคำนิยามนี้ต้องชัดเจนคำนิยามต้องชัดเจน เมื่อมันไม่ตรงคำนิยามก็แสดงว่ามันไม่ใช่ตัดไปเลยไม่ใช่อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นคำว่ามาด มาดมีอลิฟตา มาดมีอลิฟตาแต่ว่ามันเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมไหมไม่ใช่ ทำไมไม่ใช่อ่ะ เอามาดูมันเป็นคำนามหรือไม่ อ่าต้องเป็นคำนามก่อนคำที่เราจะมาวิเคราะห์ว่าเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมหรือไม่นั้น ขั้นแรกก็คือมันเป็นคำนามหรือไม่อ่ามันมันไม่ใช่คำนามตัดไปเลยมันไม่ใช่อิสมไม่ใช่อิสมตัดไปเลยแล้วถ้างั้นมาดเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมหรือไม่ไม่ใช่เพราะมันเป็นคำกริยามาด อ่ามาดแปลว่าเขาคนนั้นตายไปแล้วมาดไม่เกี่ยวเลยกับญัมอุลมุอันนัสซาลิม อ่าหรือว่าคำอื่นอีกอย่างเช่นคำว่าซาตซาตมีอัลิฟตา อืมแล้วมันเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมหรือไม่ไม่ใช่อีกเช่นกันเพราะว่าไม่ตรงกับคำนิยามคำนิยามที่เราได้พูดไปแล้ว ต้องเป็นคำที่มีความหมายพหุพจน์ ต้องเป็นคำที่ต้องเป็นคำนามที่ให้ความหมายพหุพจน์ แล้วซาตให้ความหมายพหุพจน์หรือเปล่า ก่อนที่เราจะเช็คว่ามีอัลิฟตาหรือว่าไม่มีอัลิฟตาเราต้องดูความหมายว่ามันคำพหุพจน์หรือเปล่าคำว่าซาตไม่ใช่ให้ความหมายพหุพจน์ เพราะว่าซาตคือคำมุฟรัดคำเอกพจน์คำเอกพจน์ หรือว่าถ้าเราไม่รู้ว่าความหมายมันคือเอกพจน์หรือว่าพหุพจน์เนี่ยคำว่าซาตเนี่ยคำว่าซาตหรือว่าบาต สมมติว่าเราไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไร แต่ว่าเราก็ตัดสินได้ว่ามันเป็น เอกพจน์แน่นอนไม่ใช่ญัมอุลมุอันนัสซาลิมเพราะว่า มันมันตัวสั้นเกินไป ถ้าเราตัดอลิฟตาออกไปมันจะเหลืออะไรมันจะเหลือซาตัวเดียวเป็นไปไม่ได้ที่ คำเอกพจน์มันจะเป็นมันจะมีซาตัวเดียวอย่างนี้นะ หรือว่าบาต บาต ก็เราตัดเมื่อเราตัดอลิฟตาออกไป เพราะว่าเราพูดไปแล้วว่าญัมอุลมุอันนัสนี้มันจะต้องมีอลิฟตาเพิ่มอ่าเมื่อมันเพิ่มแสดงว่าตอนมันเป็นเอกพจน์นั้นมันยังไม่มี ถ้าเกิดเราบอกว่าซาตกับบาตนี่เป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิม เอาเราลองตัดออกสิอลิฟตา มันจะเหลืออะไรมันจะเหลือซากับบาอย่างเดียวซึ่ง คำนามหรือว่าอิสในภาษาอาหรับมันจะไม่มาในรูปแบบนี้เด็ดขาดมันจะไม่มาในรูปแบบเป็น เป็นพยัญชนะเดียวแบบนี้ไม่มีนะ อ่าอย่างน้อยๆต้องสามขึ้นไปอย่างน้อยๆจะต้องประกอบจากสามพยัญชนะขึ้นไปอ่าอย่างน้อยๆนะ ฉะนั้นคำว่าซาตกับบาตไม่ใช่ญัมอุลมุอันนัสซาลิมเด็ดขาดหรือว่าคำว่าอับยาต หรือว่าคำว่าอับยาต คำว่าอับยาต มันมีอลิฟตาและมันให้ความหมายพหุพจน์ไหมอ๋อมันเป็นมันให้ความหมายพหุพจน์เหมือนกันแล้วมันมีอลิฟตาอ๋อเราก็ตัดสินไปเลยว่าเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมได้หรือไม่ยังยังก่อนยังไม่ได้ ทำไมต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอลิฟตามีน่ะที่อลิฟตามีเป็นอลิฟตาที่ถูกเพิ่มขึ้นมา เมื่อมันเป็นพหุพจน์หรือไม่ ต้องเช็คตรงนั้นด้วย ถ้าเกิดเราบอกว่าอับยาตเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมก็แสดงว่าอัลิฟตานี่ เพิ่งถูกเพิ่มมา เมื่อเพิ่งถูกเพิ่มมาแสดงว่าตอนมันเป็นมุฟรัดมันไม่มีอัลิฟตานี่ เมื่อเราตัดอัลิฟตาออกไปมันจะเหลือรูปร่างไงมันจะเหลือรูปร่างยังไงเอกพจน์ของมันมันจะเหลือก็คือฮัมซะห์บายาอ่านว่ายังไงอับีอับีแปลว่าอะไรไม่มีนะก็แสดงว่าอับยาตไม่ใช่จัมอุลมุอันนัสซาลิมอับยาตไม่ใช่นะเพราะว่าอัลิฟตาเนี่ย มันไม่ใช่อัลิฟตาที่ถูกเพิ่ม ตอนมันเป็นพหูพจน์ไม่ใช่ไม่ใช่ที่จริงแล้วอับยาตนี่เป็นจัมอุตตักซีรมาจากคำว่าบัยตบัยตมีตาแล้วใช่ไหมตอนมันเป็นเอกพจน์มันมีตาแล้วยังบัยตมีตาไม่ใช่ตานี่มีมีพยัญชนะตาหรือยังบัยตมีแล้วฉะนั้นพอมันเป็นพหูพจน์ก็เป็นรูปร่างอับยาตตานั้นมาจากไหน ตาก็เดิมตาเดิมนั่นแหละ ตาเดิม พยัญชนะเดิมของมันไม่ใช่ถูกเพิ่มแสดงว่าพยัญชนะตาที่อยู่ในคำว่าอับยาตเป็นพยัญชนะเดิมของมันตอนมันเป็นเอกพจน์มันไม่ใช่เป็นพยัญชนะที่ถูกเพิ่ม อ่านั่นนะ อ่าแต่นั้นต้องต้องฉะนั้นต้องเคลียร์ให้ดีนะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า จัมอุลมุอันนัสซาลิมก็คือคำนามที่ให้ ความหมายว่าเป็นพหูพจน์เพราะเพิ่มอัลิฟตา คำนามที่ให้ความหมายว่าเป็นพหูพจน์เพราะมีการเพิ่มอัลิฟตาต่อข้างหลัง ต่อไปสัญลักษณ์ของจัมอุลมุอันนัสซาลิมสัญลักษณ์ของมันคืออะไร สัญลักษณ์ของมันก็คือต้องมีอัลิฟตาชัวร์เลยต้องมีอัลิฟตานะ เราจะบอกว่าคำนั้นเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมแต่ว่าเราดูซิมีอัลิฟตาไหมไม่มีโอ้ไม่มีไม่ใช่เลยเมื่อเราจะบอกว่า คำไหนที่ว่าเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมแน่นอนมันจะต้องมีอัลิฟตาครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอัลิฟตาที่ต่อท้ายนี้มันจะต้องต่อท้าย หลังจาก มีสองพยัญชนะขึ้นไปแสดงว่าพยัญชนะที่มีก่อนอัลิฟตาจะต้องมีสองพยัญชนะขึ้นไป ถ้ามีสามก็ยิ่งดีไปเลยถ้ามีหนึ่งล่ะถ้ามีหนึ่งไม่ใช่ขาด ก่อนที่อัลิฟตามีแค่พยัญชนะเดียวอย่างเช่น ตัวอย่างที่เราได้พูดไปแล้วอย่างเช่นคำว่าซาต กับบาต หรือว่าอาตอินนามาตูอาดูนะละอาตอาต ก็มันพยัญชนะเดียว แสดงว่าไม่ใช่ขาดอย่างน้อยๆก่อนจะมีอัลิฟตาต้องมีสองพยัญชนะก่อนจากมันจะต้องมีสองพยัญชนะสองอย่างเช่นคำอย่างเช่นคำว่ามีอาต อย่างเช่นคำว่ามีอาตหรือว่าฟีอาตนี่สองพยัญชนะแล้ว สองพยัญชนะและเรียกว่าเป็นจัมอุลมุอันนัสซาลิมได้ยังได้แล้วแล้วก็เรามาดูการเอรอบของมันการเอรอบของมันไม่เหมือนกับจัมอุลมุซักกัรซาลิม นะ การอิรอบของมันก็คือ เมื่ออยู่ในสภาวะรอฟะมันจะต้องใช้สระคือฎอมมะห์ เมื่ออยู่ในสภาวะนัซับมันจะต้องใช้สระคือกัสเราะห์ กัสเราะห์นะ และเมื่อมันอยู่ในสภาวะ ญัร และเมื่ออยู่ในสภาวะญัรหรือคอฟดมันจะต้องใช้สระเป็นกัสเราะห์เช่นกัน แสดงว่ามันจะใช้ฎอมมะห์กัสเราะห์กัสเราะห์ฎอมมะห์อยู่ใน มันจะใช้สระเป็นฎอมมะห์เมื่ออยู่ในสภาวะที่รอฟและมันจะใช้สระเป็นกัสเราะห์เมื่ออยู่ในภาวะ ที่นาซับกับคอฟัดไปเลยแสดงว่าญัมอุลมุอันนัสซาลิมมีสระสองตัวเท่านั้นเอง ถ้าสระมันไม่เป็นฎอมมะห์มันก็จะต้องเป็นกัสเราะห์สองอย่างนั้นเท่านั้นเอง เอาแล้วเราเทียบของของที่ผ่านไปแล้ว ของที่ผ่านไปแล้วเอาไหนเราลองเทียบกับประเภทที่เราพูดถึงไปแล้วก็คือญัมอุลมุซักกัรสิญัมอุลมุซักกัรรอฟะด้วยวาว อ่านัซับนัซับโดยการใช้สระยาคอฟัดก็ยาเช่นกันวาวยายาส่วนญัมอุลมุอันนัสซาลิมนี่ใช้ ฎอมมะห์กัสเราะห์กัสเราะห์ ต้องจำให้ดีนะอย่าไปสลับกันอย่าไปสลับกันคำไหนบ้างที่สามารถแปลงมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมนะต้องมีเงื่อนไขแน่นอนตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่ใช้ได้ทุกคำนะ ไม่ใช่ว่าเราเจอคำเอกพจน์อันไหนก็ตามก็เรามาแปลงมาเป็นเราก็แปลงมันมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมทันทีไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องดูต้องมีเงื่อนไขของมันเงื่อนไขของมันก็คือจะต้องเป็นคำเอกพจน์ที่เป็นเพศหญิงอ่าเพศหญิง คำเอกพจน์เป็นเพศหญิง เราจะรู้ยังไงว่าคำนั้นเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายอ่ามีปัญหาหรือเปล่าตรงนั้น ซึ่งที่จริงแล้วเราจะอธิบายในบทอื่นแต่ว่ายังไงก็ตามก็จำเป็นต้องพูดสักนิดตรงนี้ ญัมอุลมุอันนัสคำที่เป็นเพศหญิงหรือว่าเราเรียกว่ามุอันนัสแล้วมุอันนัสเองแปลว่าอะไรแปลว่าเพศหญิง แสดงว่าคำเอกพจน์ที่ต้องเป็นเพศหญิงเท่านั้นที่สามารถแปลงมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิม เอาประเภทหญิงเอาเอาเรามาดู คำมุฟรัดคำเอกพจน์หรือมุฟรัดที่เป็นเพศหญิงเราจะรู้ได้ไง อย่างที่หนึ่งเรารู้ได้ด้วยการที่เรารู้ว่าความหมายของมันก็คือผู้หญิงไง ก็คือเรารู้ว่าความหมายของมันคือผู้หญิงอย่างเช่น ไซนับ เราอย่าไปดูคำเราอย่าไปดูคำของมันไซ ยานูนบาเราดูคำของมันเราเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแต่ว่าเรารู้ว่าไซนับเป็นชื่อของผู้หญิง แสดงว่าไซนับนั้นเป็นคำมุอันนัสเราก็สามารถแปลงมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมได้อย่างเช่นเราจะบอกว่ามีไซนับสามคนขึ้นไปแล้วก็บอกว่าไซนาบาต ไซนาบาตอ่า หรือว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าฮินดุนเราก็พูดว่าฮินดาต หรือว่าผู้หญิงที่ชื่ออิห์ซานอ่าอิห์ซานเราก็บอกว่าอิห์ซานาต อ่าหรือว่าอิลฮามก็อิลฮามาตอีมานก็อีมานาต หรือว่าอาจจะเป็นชื่อที่ไม่ใช่ภาษาอาหรับก็ได้ ถ้าเกิดมีคนถามว่าคำว่าสุมสีนี่เป็นคำมุซักกัรหรือมุอันนัสในภาษาอาหรับเป็นคำเพศชายหรือว่าเพศหญิง อ๋อเพศหญิงแน่นอนต้องเป็นเพศหญิงเพราะว่าเป็นชื่อของผู้หญิง เมื่อเป็นชื่อของผู้หญิงถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอะไรก็แสดงว่าชื่อนั้นก็ต้องเป็นเพศหญิง เมื่อเจ้าตัวมันเป็นผู้หญิงชื่อก็ต้องเป็นชื่อก็จะต้องนับว่าเป็นเพศหญิงดังนั้นเราสามารถนำชื่อนั้นมาแปลงมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมได้อย่างเช่นอะไรเมื่อกี้สุมสีใช่ไหมเราก็พูดว่าซุมซียาต อินนะฮุนนะซุมซียาต จาอัตนีซุมซียาตุนอ่า มีสุมสีสามคนขึ้นไปได้มา และการที่เราจะรู้ว่าคำนั้นเพศหญิงอีกก็คือเราดูที่รูปคำของมันก็คือตามารบูตะ มีพยัญชนะตาที่เป็นมารบูตะก็คือตาวงกลมมีจุดข้างบนสองจุด ถ้าคำไหนก็ตามมีตาตัวนี้นะมีตาตัวนี้ก็เรียกว่ามุอันนัสได้เลยเป็นมุอันนัสลัฟซีนะเป็นมุอันนัสลัฟซีเป็นมุอันนัสในรูปคำเท่านั้นถึงแม้ว่าเจ้าตัวของมันอาจจะเป็นผู้ชายอย่างเช่นชื่อผู้ชายที่มีตัวตามัรบุตะ เราก็สามารถแปลงมันมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมได้อย่างเช่นฮัมซะห์ใช่ไหมเราก็แปลงมาเป็นฮัมซาต ตัลฮะตัลฮาตไปเลยหรือว่ามันหรือว่าเจ้าตัวนั้นมันไม่มีเพศแต่แรกอย่างเช่นคำว่าอายะ อายะก็เป็นอายาต อายะเนี่ยมีเพศไหมไม่มีแต่ว่ารูปคำของมันเป็นมุอันนัสเป็นเพศจริงก็สามารถแปลงมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมหรือว่าไซยาเราะห์ไซยาเราะห์ แปลว่ารถรถมีเพศชายเพศหญิงไหมไม่มีแต่ว่าคำมันมีตามัรบุตะก็สามารถแปลงมันมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมเราก็ทำมันเป็นไซยารอตหรือว่าตัมเราะห์ตัมเราะห์ ตัมเราะห์ก็คืออินทผลัมเม็ดหนึ่งเราเรียกว่าตัมเราะห์ ถ้าจะบอกว่าหลายเม็ดสามเม็ดขึ้นไปก็พูดว่าตัมรอต หรือมันอาจจะมีอาลิฟมักซูเราะห์ต่อท้ายอาลิฟมักซูเราะห์มันมีอาลิฟที่เวลาออกเสียงจะออกเสียงสั้นออกเสียงสั้นก็คือสองฮารากะนะ อย่างเช่นคำว่าอะไรฮุบลาฮุบลามีอาลิฟ มีอาลิฟมักซูเราะห์ต่อท้ายซึ่งอาลิฟมักซูเราะห์นี่เวลาจะเขียนก็ มันจะเขียนคล้ายๆกับตัวยาแต่ว่าไม่มีจุดนะอ่า เช่นเราจะพูดว่าฮุบลาเราก็เขียนมีอาลิฟมักซูเราะห์แล้วก็สุดท้ายเราอย่าไปใส่จุดถ้าเราไปใส่จุดก็เป็นฮุบลีเป็นตัวยา ที่จริงเราจะเขียนว่าเป็นตัวอาลิฟเพราะว่ามันออกเสียงเป็นฮุบลาไม่ใช่ฮุบลี อ่านี่แหละอาลิฟมักซูเราะห์เมื่อ อ่าและอัลิฟมักซูเราะห์นี่ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเพศหญิงเหมือนกันฉะนั้นฮุบลานี่ก็สามารถแปลงมันมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมเราก็พูดว่าฮุบลายาตหรือว่าฟุบลาฟุบลายาตฮุสนาฮุสนายาตอ่า ฮุบลาเมื่อกี้แปลว่าผู้หญิงตั้งท้อง อ่าผู้หญิงมีครรภ์นะหรือว่าฮุสนาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดฟุบลาผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุด แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นเพศหญิงรู้ที่มีอัลิฟมักซูเราะห์หรืออีกอย่างก็คือมีอัลิฟมัมดูดะห์ หรือว่ามีอัลิฟมัมดูดะห์ อัลิฟมัมดูดะห์ก็คืออัลิฟที่มีตัวฮัมซะห์ต่อท้ายอีกครั้งหนึ่งมีฮัมซะห์ต่อท้ายเราต้องดูให้ดีว่าอะไรคือฮัมซะห์อะไรคืออัลิฟนะอย่ามั่ว อ่าอย่างเช่นคำว่า ซามาก็เป็นก็กลายเป็นซามาวาต อย่างเช่นคำว่าอัดเราะก็เป็นอัดรอวาต และก็อีกคำหนึ่งที่สามารถแปลงมันมาเป็นญัมอุลมุอันนัสซาลิมก็คือ คำมุซักกัร แต่ว่าณปัจจุบันนี้มันเป็นคุณลักษณะของ ญัมอุตักซีรอ่ามันเป็นคุณลักษณะของญัมอุตักซีร อ่าก็เราสามารถแปลงคุณลักษณะนั้น เป็นญัมอุลมุอันนัสเช่นกัน อ่านะอย่างเช่นคำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่า มะดูด มะดูดเป็นคำเป็นคำมุซักกัรเป็นคำเพศชายแต่เราสามารถแปลงมันมาเป็นญัมอัลมุอันนัสซาลิมได้ก็ต่อเมื่อเราเอาคำ เราเอาคำว่ามะดูดนี้เป็นคุณลักษณะของญัมอุตักซีร ก็กลายมาเป็นว่า ดังนั้นมะดูดจึงเป็นมะดูดาต เมื่อมะดูดาตเป็นคุณลักษณะของญัมตักซีรอะไรล่ะญัมตักซีรในที่นี้ก็คืออย่างเช่นคำว่าอัยยามมะดูดาต อัยยามมะดูดาตอัยยาม แปลว่าหลายหลายวัน เป็นพหูพจน์ของคำว่ายาม อัยยามอ่ะอัยยามเป็นแล้วก็เป็นพหูพจน์ชนิดที่สามคือญัมตักซีร แล้วก็คุณลักษณะของอัยยามก็คือมะดูดาต มะดูดาตเป็นคุณลักษณะของอัยยาม ฉะนั้นมะดูดาตสามารถใช้มันมาเป็นญัมอันซาลิมได้ถึงแม้ว่าเดิมๆมันก็คือเพศชายเดิมๆของมะดูดาตคืออะไรมะดูดเพศชายนะเอาอีกคำหนึ่งอย่างเช่น คำว่ารอซีนะคำว่ารอซี คำว่ารอซีเป็นคำเพศชายคำมุซักกัรแต่เมื่อมันเป็นคุณลักษณะของญะมะตักซีร คำว่ารอซีนสามารถแปลงมันมาเป็นเพศหญิงเป็นญะมะอันซาลิม จากรอซีก็เป็นรอซียาต เมื่อเราใช้คำว่ารอซียาตนี้เป็นคุณลักษณะของญะมะตักซีรก็คือ จิบาล ก็คือจิบาลจิบาลรอซียาต อ่าฉะนั้นรอซียาตนี้ถึงแม้ว่าเดิมๆเป็นคำ เป็นคำเพศชายแต่ว่าสามารถใช้เหมือนกันเป็นญะมะมุอันนะซาลิมก็ต่อเมื่อมันเป็นคุณลักษณะของญะมะตักซีร และเช่นกันเหมือนกับญะมะมุซักกัรซาลิมมันจะมีประเภทหนึ่งเขาเรียกว่ามุลฮักหรือว่าคำพ่วงซึ่งเป็นคำที่ไม่ครบเงื่อนไขที่จะเป็นญะมะมุอันนะซาลิมเลยแต่ว่าคนอาหรับก็เอรับคำนั้นเป็น เหมือนกับญะมะมุอันนะซาลิมอย่างเช่นคำว่าอูลาตอูลาตเป็นมุลฮัก อูลาตมีอะลิฟตาเราไม่เรียกว่าเป็นญะมะมุอันนะซาลิมเพราะเดิมเดิมมันคืออะไรมันไม่มีคำเอกพจน์เดิมคือมันงอกออกมาเป็นแบบนี้ไปเลยเป็นอูลาตไปเลย อูลาตแปลว่าเจ้าของนะซึ่ง ผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นต้องเป็นผู้หญิงสามคนนั้นไปนะอย่างเช่นเราบอกว่าอูลาตุลกิตาบเจ้าของหนังสืออูลาตุลกิตาบอูลาตุลบัยตเจ้าของบ้าน โดยที่คำว่าเจ้าของนี้ โดยที่อูลาตนี้จะให้ความหมายว่า โดยที่อูลาจะให้ความหมายว่าเจ้าของนั้นเป็นผู้หญิงสามคนขึ้นไป และเช่นกันผู้ชายนะแต่ว่ามีชื่อที่ลงท้ายด้วยอลิฟตาเหมือนญะมะอันนะซาลิม อย่างเช่นคำว่าอาราฟาตอัดริอาตอะไรแบบนี้ อัดริอาตเป็นชื่อสถานที่ เป็นคำที่คล้ายๆญะมะอันนะซาลิม และและสุดท้ายเราจะใช้มันเป็นญะมะอันนะซาลิมหรือว่าจะเป็นมุฟรัดดีฉะนั้นคำว่าอาราฟาตเราจะใช้สระประเภทไหนคำตอบก็คือต้องใช้สระประเภทญะมะอันนะซาลิมถึงแม้ว่ามันเป็นชื่อของชายคนหนึ่ง ถ้างั้นเราบอกว่าจาอะอาราฟาตุนถูกต้อง รอไอตุอาราฟาตินไม่ใช่รอไอตุอาราฟาตัน เราพูดว่ารอไอตุอาราฟาติน นะ เพราะว่า เราใช้ให้มันเหมือนกับญะมะอันนะซาลิมญะมะอันนะซาลิมนี่เวลานัซับใช้กัสเราะห์ ถ้างั้นเราต้องพูดว่ารอไอตุอาราฟาตินตินกัสเราะห์ถ้าเราใช้มันในรูปแบบของอิสมุฟรัดมันจะออกในแนวว่ารอไอตุอาราฟาตัน ซึ่งมันผิดนะใช้แบบนี้ต้องใช้ให้ เหมือนกับญะมะอันนะซาลิมเราต้องพูดว่าเราต้องพูดว่ารอไอตุอาราฟาติน วัลลอฮุอาลัม
الخلق ونعم.